สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูติ้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนทราบไหมคะว่าอาณาจักรไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราเลย มีมาหลายยุคหลายสมัยแล้วอ่ะครูติ้วนับให้ฟังนะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย สมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี แล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์อ่ะสี่สี่สี่สมัยเลยอ่ะแล้วนักเรียนทราบไหมว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมีผู้สถาปนาหรือว่าผู้ก่อตั้งท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างมากเลยอ่ะครูติ้วจะมาบอกนะคะว่ามีท่านไหนบ้างที่สถาปนาอาณาจักรไหนบ้างนะอ่ะ ท่านที่หนึ่งผู้สถาปนากรุงสุโขทัยนะคะ ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ เป็นผู้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะ ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือเรียกสั้นๆว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ท่านเนี่ยเป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ ในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ ผู้สถาปนานะคะก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ท่านเป็นผู้สถาปนาหรือว่าก่อตั้ง กรุงธนบุรีขึ้นมาค่ะ ต่อไปในยุคในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ผู้ก่อตั้งหรือผู้สถาปนานะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูติ้วก็จะมาเล่าเหตุการณ์สำคัญ หรือว่าพระราชกรณียกิจที่สำคัญนะคะของ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ในการสถาปนากรุงสุโขทัยนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไงค่ะอ่ะ กรุงสุโขทัยนะคะ นักเรียนก่อนที่จะได้รับการสถาปนาให้เป็นกรุงสุโขทัยนะคะ ในเขตของสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัยนะคะ ก็มีผู้นำชุมชนซึ่งเป็นคนไทยอยู่แล้ว เช่นใครบ้าง เช่น พ่อขุนบางกลางหาวอ่าพ่อขุนศรีนาวนำถม แล้วก็พ่อขุนผาเมือง พ่อขุนผาเมืองเป็นใคร พ่อขุนผาเมืองนะคะ เป็นพระโอรสหรือว่าเป็นลูกชายของพ่อขุนศรีนาวนำถมนั่นเองค่ะ เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมนะคะ สิ้นพระชนนะคะ สิ้นพระชนหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ก็เป็นยังไง ขอมสะบัดโขนลำพงนะคะ ก็ได้ยกพวกมา ขอมสะบัดโขนลำพงคือใคร ขอมสะบัดโขนลำพงนะคะ ก็คือ เขาสันนิษฐานนะคะ ว่าคือขุนนางของเขมรนั่นเองค่ะ ได้ยกพวกมายึดพื้นที่ของสุโขทัยแล้วก็เมืองศรีสัชนาลัยค่ะ พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวไม่ยอมค่ะ ท่านได้สู้รบแล้วก็ขับไล่ขอมสะบัดโขนลำพงออกไปอย่างราบคาบเลย คราวนี้ก็ได้ก่อตั้งหรือว่าสถาปนาเป็นอาณาจักรหรือว่าเป็นกรุงสุโขทัยขึ้นมานั่นเองค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ ท่านได้ก่อตั้งหรือว่าสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นมาค่ะอ่านักเรียนทราบอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างอ่า บรรพบุรุษของเรานะคะท่านได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อที่จะก่อตั้งหรือว่าตั้งเขตพื้นที่ของไทยขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นยังไงคะเราควรที่จะรักกันแล้วก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะอ่าเมื่อวันศุกร์ครูได้สั่งใบงานอะไรนักเรียนไปคะเออครูสั่งใบงานครูให้นักเรียนใบงานนักเรียนใบนี้ไป นักเรียนก่อนอื่นเลยนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นและก็เลขที่นะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ครูจะ มีใบงานให้นักเรียนอ่านคำสั่งทุกตัวอักษรนะคะครูจะให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อของพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนา ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยในยุคต่างๆอ่ะ เช่นกรุงสุโขทัยใครเป็นผู้สถาปนาก็เขียนมากรุงศรีอยุธยาใครเป็นผู้สถาปนาก็เขียนมานี่กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเขียนให้ตัวอักษรสวยงามนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามอืม เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนที่ครูให้ความรู้ไปครูขอให้ทุกคนนะคะกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็หมั่นอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรครูนะคะทักมาได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ